สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สบายดี วันนาลีสิพาพี่น้องมาเบิ่งหมากแตงนะพี่น้อง เครื่องปลูกอยู่ในสวน หมากแตง หมากข้าวโพด หมากอันกกถั่ว แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักสั้น ตอนนี้กำลังสัด กำลังสวย กำลังงามนะพี่น้อง นับแต่มื้อเฮาได้ใส่น้ำหมักขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ หาก็ได้ 4-5 มื้อ ความแตกต่าง กกข้าวโพดกะท่วมหัวเยินมือแล้วพี่น้อง บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาแฮงอีหลีน้ำหมัก หมากแตงเฮาก็กำลังเริ่มเป็นหมากแล้วพี่น้อง เป็นหมากแล้ว เป็นหมากแล้ว สิได้เก็บ สิได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็กกหมากแตงกำลังสิเฮ็ดค้าง ขึ้นค้างแล้ว กำลังเอาขึ้นค้าง กำลังอันนี้ ป๊าดโท้ พ่นน้ำหมักนี่ถือว่าสมควรพี่น้อง ต้นข้าวโพดก็จนท่วมหัวเยินมือพุ้น ถือว่างามมากมายเลย ลือ งามมากมาก หมากแตงกับกำลังจ่อดอก จ่อดอกจ่อหมาก ดกหนาสมควร พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็กำลัง เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้ตำแข้วแล้ว <laughs> ฝีมือของคุณยายวัน กำลังเป็นหมากหลายอยู่เด้อพี่น้อง เป็นหมากอย่างหลวงหลาย มันหักอยากงำไปเนาะพี่น้องเนาะ มันปลูกถี่โพด ป๊าดโท้พี่น้อง กกข้าวโพดนะ โอ้โห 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 หมากสูงๆ บางท่านได้ใส่น้ำหมักนั่นน่ะ บ่ทันได้ท่วมหัวซะ บัดนี้นะเยินมือทันได้ฮอด พอฮอดอาทิตย์ ถือว่าบ่ธรรมดาน้ำหมักเฮา หมากแตงก็ โอ๊ย โอ๊ย <laughs> ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง หมากแตงกำลังเป็นหมากค่ะ พี่น้องจ้า เอ้ย ฝีมือก็เป็นอยู่เนาะ โอ้ย ฝากกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกำลังใจให้วันนาลี วันนาลีก็มื้อนี้มาหดผัก เพราะว่าบ้านนี้ฝนบ่ตก มื้อนี้ก็เลยมาหด ดกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แตงกำลังเริ่ม ทางนี้หมากแตงกิ่งพุ้น ทางพุ้นเป็นใส่ข้าง ทางพุ้นหมากแตงกวาใส่ข้าง แล้วก็มีหมากบวบ หมากถั่ว ต้นข้าวโพด อันนี้ก็คือต้นถั่ว ถั่วดินพี่น้อง ต้นถั่วในถั่วนะ ก็ได้ปลูกหลายอันหลายอย่าง ก็ถือว่าอยากครบเนาะพี่น้อง แนวกิน ถือว่าอยากครบละ งามหลายพี่น้องเอ้ย งามหลาย หมากเขียว หมากขาวก็มีเบิด หลายแบบหลายพันธุ์เนาะ ตะกี้ว่ามันบ่เป็นหมาก ก็ถือว่าหลายสมควรอยู่ ความสวยงาม ทางนั้นได้ออกกัน ดอกหางช้างละ เพิ่นเอิ้นว่าดอกหางช้าง กกหมากอึ ทางนี้ได้สิเป็นหมากพี่น้องเอ้ย มันบ่งาม อยู่พุ้นน่ะมันงามกันโพด วันนาลีตัดใบมันออก ตัดใบมันออก บ่ให้มันงาม ให้มันเป็นหมาก มันปลูกหนาโพด อันนี้กกหมากหุ่งพี่น้อง กกหมากหุ่งวันนาลีปลูกมื้อนั้นเห็นบ่ ติดแหละ ติดขึ้นเลย บ่ยากพี่น้องเอ้ย สบายแฮงอีหลีอยู่ปลูกเครื่อง ต้นมะฮุ่ง ตัวนี้ก็คือต้นมะเขือ ปลูกคราวเดียวนึงพี่น้อง หาก็ได้อาทิตย์กว่าๆ นี่แหละ ติดแล้วก็เขียวแตกยอดขึ้นเลย งาม ต้นมะอื้อเป็นหมาก เป็นหมาก อ้าว เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดวะ เน่าแล้ว หล่นถิ่มแล้ว มันเค็มโพดบ่ ย้านแต่มันเค็มเกินไป ความสวยงาม กำลังจ่อหมาก บางกี้ก็แบบนี้ มาเบิ่งมื้อนี้เป็นเหลืองหล่นละ งามแฮงอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ย เอาน้ำหมักใส่บ่ทันได้พอฮอดอาทิตย์ น้ำหมักก็ปลอดสารพิษได้ บ่มีสารพิษ แล้วก็บ่มีอันตรายต่อสุขภาพพี่น้อง งามแฮงอีหลี ปานนั้นยายให้ไปเอาปุ๋ยมาใส่ โอ้ย สิเอามาใส่ให้มันเป็นหยังปุ๋ย สวยงามมาก งามแท้ๆ เนาะ <laughs> น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักอันจุลินทรีย์ ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบมกขอบใจหลายๆ ฝากเป็นกำลังใจให้วันนาลีแหน่เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วันนาลีแหน่ ตอนนี้กำลังจ่อหมาก กำลังเริ่มเป็นหมากพี่น้อง วันนาลีเลยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้วันนาลี ชาแนลเด้อพี่น้อง ขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย วันนี้วันนาลีก็สิได้จบคลิปลงเท่านี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี